แต่เธอ หลงละเมอเพ้อคอยแต่เธอ รักแรกเจอเพลอครวญเรียกหา ขอเธอจงอย่ารังนาย รักมิคลายจากเธอ ยืนยันด้วยใจพัก รักแน่นหนักไม่แปรผัน รำพันเพลงรักเป็นสื่อ วอนไมตรีตอบรักฉันคงคลายใจเศร้าหมอง ด่วนเถิดคนดีก่อนจะสายไป รัก หลงรักเธอจึงตรงเศร้าหมอง หวังเคียงครองรักเดียวตลอดไป ขอจงเชื่อใจ รักจริงแท้แน่นอน รักแต่เธอ หลงรักเธอจึงตรงเศร้าหมอง หวังเคียงคงรักเดียวตลอดไป ขอจงเชื่อใจ รักจริงแท้แน่นอน ขอบคุณค่ะบทเพลงคอยนะคะช่วงนี้เราก็ยังคอยท่านผู้ชมอยู่โทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะอ่ะช่วงนี้ยังมีเพลงกันต่อสำหรับโอยอดรักค่ะ โอ้ยอดรักเศร้านักจะจร จะผ่อนรักครอนให้ พี่ฝากรักชื่นนักชื่นใจว่าคือฤทัยสัญญา รักกันผูกพันวจี ฤดีก็มีค่า คิดถึงคำที่ว่า จะกลับมาพี่อย่าไปพักคืน แต่ปักษาภาวะจากรังยังอยากรู้รังชื่อ ยอดชีวิต สุดจิตสุดกลืนเพียงกลำกลืนฝืนใจ จะรักจะรักไม่หวังวิญญา รักคงจะมาไกล ให้คิดอะไร อย่าสูญสิ้นไปนะใจรักเอ่ย โอ้ยอดรักเศร้านักจากจรจะผ่อนรักคลอนให้ พี่ฝากรักชื่นนักชื่นใจว่าคือฤทัยสัญญา รักกันผูกพันวจีฤดีก็มีค่า คิดถึงคำที่ว่า จะกลับมาพี่อย่าไปพักคืน แต่ปักษาภาวะจากรังยังอยากรู้รังชื่อ ยอดชีวิต สุดจิตสุดกลืนเพียงกลำกลืนฝืนใจ จะรักจะรักไม่หวังวิญญา รักคงจะมาไกล ให้คิดอะไร อย่าสูญสิ้นไปนะใจรักเอ่ย โอ้ยอดรักเศร้านักจากจรจะผ่อนรักครอนให้ พี่ฝากรักชื่นนักชื่นใจว่าคือฤทัยสัญญา รักกันผูกพันวจีฤดีก็มีค่า คิดถึงคำที่ว่าจะกลับมาพี่อย่าไปพักคืน แต่ปักษาภาวะจากรังยังอยากรู้รังชื่อ ยอดชีวิต สุดจิตสุดกลืนเพียงกลำกลืนฝืนใจ จะรักจะ รักไม่หวังเวียนยา รักคงจะมาใกล้ ให้คิดอะไร ไม่สูญสิ้นไปนะใจรักเอ่ย
ขอบคุณค่ะบทเพลงโอ้ยอดรักนะคะนึกว่ามือไวโอลินจะสีจน ขาดแล้วนะเนี่ย อีอาร์ อีอาร์มากเลยค่ะ ผู้ชายสีไวโอลินนี่มีเสน่ห์นะคะ มีแฟนเยอะไหมคะ
วันนี้มาคุมครับ
โอ้โหแอบบอกด้วยวันนี้มาคุมโถเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วยังบอกโสดอยู่เลยนะคะคุณพี่ <laughs> อุตส่าห์จะโฆษณาพี่ต่อรูปหล่อของเราสักหน่อยนะคะว่าอยากจะจ้างไปงานไหนจ้างได้ทุกงานเลยนะคะงานบวชงานแต่งนะคะ งานศพก็ไปนะคะ <laughs> นะคะช่วงนี้ก็คีตะอัญชันก็มอบความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับท่านไหนนะคะอยากจะแนะนำบทเพลงอะไรก็โทรกันมาได้นะคะดังทางเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างเลยนะคะอ่ะช่วงนี้ก่อนที่จะไปพักเบรกนะคะมีอีกหนึ่งบทเพลงเพลงนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ
คุณคิดดูสิว่าคนไหน รักจริงรักยิ่งจริงใจ อยู่ที่ไหนใครเล่า คนไหนที่รักภักดีคอยเฝ้า หลงติดตามเหมือนดังเงา เฝ้าคอยเฝ้ารักดังใจ อย่า ทำเหมือนเสียเลย อย่าทำเฉยเมยมองเห็นแล้วเลยข้ามไป ดูไม่ไกลไม่ใกล้เพียงใดคนรักคุณจริงใจไม่ไกลหรือไกลตัวคุณ ลองคิดดูสิว่าใครรักหลงคุณหลงด้วยใจพักด้วยความรักครูกลุ่น ใครเขาเฝ้ารักบูชาตัวคุณ หวังได้แนบชิดไออุ่นก็คุณไม่รู้หรือไร แอบมองคุณทุกวัน ได้แลเห็นกันเพียงนิดก็พลันชื่นใจ รักคุณรักจริงรักยิ่งกว่าใครเขารักคุณดังดวงใจไม่เคยคิดไปไกลห่าง เขารักคุณรักอยู่ ข้างเดียวน้ำใจนะไม่แลเลี้ยวไม่เฉลียวใจบ้าง คนไหน ที่เขาเอาใจทุกอย่างเขาอยู่แค่นี้เคียงข้างแกล้งทำเมินมางไปได้ อยู่ ใกล้คุณนี่เอง แต่ตัวเขาเกรงจะพบแต่ความช้ำใจ เขาอายเขาจึงไม่กล้าบอกใครคุณคิดดูเป็นไร ว่าใครรักคุณแน่ เขารักคุณรักอยู่ข้างเดียวน้ำใจนะไม่แลเลี้ยวไม่เฉลียวใจบ้าง คนไหน ที่เขาเอาใจทุกอย่างเขาอยู่แค่นี้เคียงข้างแกล้งทำมางเหมือนไปได้ อยู่ ใกล้คุณนี่เอง แต่ตัวเขาเกรงจะพบแต่ความช้ำใจ เขาอายเขาจึงไม่กล้าบอกใครคุณคิดดูเป็นไร ว่าใครรักคุณแน่เอ่ย
ครับก็กลับมาช่วงที่สองของดนตรีสีรุ้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ก็ทุกวันเสาร์ก็ท่านผู้ชมล้วนและเราพบกันเป็นประจำ
อาจารย์คะ
แล้วก็จะมีอะไรดีๆมาฝากทุกวันเสาร์เลยครับ
อาจารย์กลับมาแล้วค่ะ
ใครครับ
อาจารย์นะคะ
ทำไมเหรอครับ
กลับมาแล้ว
กลับกลับมา
เขาเขาไปไหนเหรอฮะ
กลับมาสู่ร่างเดิม
ดั้งเดิม
อ๋อเมื่อเมื่อเมื่อกี้นี้ใครมาเหรอฮะ
อาจารย์ องค์ลงค่ะ
ไม่รู้ว่าแส
เมื่อกี้องค์ลง
เมื่อกี้ผมท่านท่านบอกว่าฝากให้ผมมาร่วมรายการ
ค่ะ
ผมยังไม่ได้มาเนี่ย
อ้าวเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ หนูบอกแล้วว่าช่วงแรกเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยเป็นองค์ลง
เอ๊ะเมื่อกี้เหรอครับมีใครมาแทนผมเหรอฮะ
ไม่ทราบค่ะ
ช่วยประทับลงมาด้วย
ไม่ทราบเหรอคะ
เฮ้ยอย่างนั้นได้ยังไงเอ้า แล้วท่านก็ว่าผมแย่ที่จะทำให้ผมทิ้งงาน
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ใครมันอยู่ไหนไอ้คนคนเมื่อกี้มันอยู่ไหน
ไม่เป็นไรค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
เหรอฮะโอ้ยก็แย่มาก
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้มีโทรศัพท์มา
ค่ะ โทรกันเข้ามา
พอประมาณทีเดียว
หลายสายมากเลยค่ะ
แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าผมเราเราเรามีโปรโมชั่นแต่ว่าท่านผู้ชมวันนี้คือเอ่ออยู่บ้าน
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
ก็เลยได้ดูชมรายการกันตลอด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบังเอิญหลายท่านบอกว่ามันจะหมดอยู่พอดี
แสดงว่าอะไรรู้ไหมคะ
ท่านก็เลยสั่งก้านตอง
แสดงว่าสิ่งที่เรายืนกันทั้งหมดเนี่ย
ครับ เอออุตส่าห์ยืนนะ
<laughs> ยืนเพื่ออยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเหมือนได้เอามือเข้ามาสัมผัส
อืม อ
ถึงเราเลืย
มใจถึงใจ
ถูกต้องค่ะ
มือถึงมือแล้วก็เวลาเวลาที่มือจะเลื่อนออกจากกันนี่นะโอ้โหพยายามเกร็งนิ้วนะไม่ให้มันจากกันไม่ให้มันจากกันผู้ชมกับเราอะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างวันเสาร์พอจะเลิกเนี่ยเหมือนกับเอามือไปแตะกันแล้วก็เอามือมือมาแตะกัน
ใช่ค่ะ
แตะกันแตะอย่างนี้สิคะ
แต่กัน แต่อย่างนี้เหรอคะ
ไงแบมือสิคะ
เอาอย่างนี้ค่ะ
แตะอย่างนี้นะคะแตะเสร็จแล้วก็จะจากกันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
งอปลายไว้งอปลาย
อ๋อ
ก็
นิ้วไว้
อ๋อไม่ไม่ไม่
ไปไว้ดึงไว้ดึงไว้
งอไว้งอไว้
ดึงดึงดึงไว้
ไม่จาก
ไม่
ไม่จากอ่ะไม่จากอ่ะ
อ่ะคุณธนพรผ่าลงมาเลยเมื่อกี้
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เห็นไหมพอมาวันเสาร์นี้ท่านก็บอกว่า
ใช่
ท่านเพิ่งเอิญเมื่อกี้หลายคนบอกว่า
ค่ะ
มันจะหมดจะพอดี
ใช่ค่ะ
เลยถือโอกาสสั่งซะเลย
ค่ะ
แล้วก็หลายท่านพอใจกระเป๋า
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นทั้งแบบใส
เรียกว่าเป็นโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
ฮะนี่ฮะ
ว่าคือหลายๆท่านรู้เลยว่าจะเตรียมตัวกลับบ้านกันสงกรานต์
ครับ สงกรานต์ไงฮะ
คือใช้ได้หมดทั้งสามแบบจะกลับบ้านก็ใช้ใบนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ้าห่มก็
อือ ครับ
โอ้ใส่ไปใช่
เอาไว้ห่มนะคะอบอุ่นจะได้ไม่หนาว
เวลา เวลาเรานั่งรถแอร์ไง
ใช่ส่วนกระเป๋าใบนี้ก็ไว้เล่นน้ำสงกรานต์ได้เลย
ค่ะ
โอ้โหมันช่างแบบว่าเป็นเซ็ตสงกรานต์ของเราเลยจริง
ครับ อืม ไม่ใช่เฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ
ๆค่ะ
สุภาพบุรุษเดี๋ยวนี้เขาก็ถือกระเป๋าแบบนี้กัน
โอ้เยอะเลยใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ อย่างสุภาพบุรุษอย่างผมนี่ก็บางครั้งก็ใช้กระเป๋าแบบนี้เหมือนกันฮะ
ค่ะ
องค์จะลง
เอ้ยจะไปแล้วองค์
ลงจะลงอีกแล้วอย่านะเอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกท่านพลเอกบรรณวิทย์ซะหน่อยเถอะ
ค่ะ
อีองค์นี้มาอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
หนูบอกแล้วนี่ขนาดไม่ได้จุดธูปแล้วค่ะ
เอาเราเราเราทบทวนอีกนิดหนึ่งฮะ
ค่ะอ้าว
คุณค่ะ
โปรโมชั่นสำหรับท่านใดที่เรียกว่าอาจจะยังฟังไม่ทัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะอันนี้คือช่วงที่สองของรายการดนตรีสีรุ้งแล้ววันนี้นะคะเรียกว่าสิทธิพิเศษง่ายๆเลยสำหรับแฟนๆที่เป็นแฟนช่อง สิบสาม สยามไทยและใส่ใจ